วันนี้มาอยู่ หก mod ที่จะทำให้ตัวเกม Minecraft น่ากลัวยิ่งขึ้นนะคะ แต่เป็นของ Java นั่นเองนะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ แล้วใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ให้เราหน่อยนะทุกคน ไว้ดูคลิปกันได้เลยนะ มาอยู่กับ mod แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Son of Sing mod ตัวนี้นะคะจะเพิ่มเหล่าพวกปีศาจที่จะทำให้คุณตกใจขึ้นมาได้เลยนะความสามารถพิเศษของเจ้าพวกนี้นะคะ ถ้าเราเจอมันในโลกภายนอกนะ เราจะติดสถานะสั่นกลัวนั่นเองนะคะ ถ้าเราเจอพวกมันเราจะตัวสั่นแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเราออกมาไกลๆมันก็จะหายนั่นเองนะ มันถือเป็นการเตือนด้วยนะคะ ถ้าเราเจอมันต้องทำยังไงนะ มาดูกันที่ผีตัวแรกกันเลยนะคะ ถ้าเราฆ่าผีตัวแรกได้นะคะ มันจะ drop มาเป็นหัวของมันนะ แต่ความสามารถพิเศษของหัวมันดีมากเลยนะคะ เป็นอาวุธที่ใช้แล้วไม่มีวันพังด้วยนะคะ มันคือการถ้าสมมุติเราตี damage เข้าไปนะคะ มันจะคูณ damage เข้าไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องตีเข้าไปเรื่อยๆนะคะ damage มันจะบวกเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ มาดูปีศาจตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือปีศาจเตียงนะไอ้เจ้าปีศาจเตียงถ้าเราฆ่ามันจะ drop เป็นเหมือนตัวตุ๊กตานะคะ ซึ่งตุ๊กตานี้มันใส่หัวใจเข้าไปได้นะ แต่ที่เราไปดูคลิปมา มันเหมือนจะมอบ buff ให้เรานะคะ ถ้าเราใส่หัวใจเข้าไป แต่พอเราใช้ทำไมมันดันดูดเลือดเราแทนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าใครโหลด mod นี้ไปแล้วนะคะ แล้วรู้วิธีใช้เจ้าอุปกรณ์อันนี้ก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะปีศาจตัวต่อไปนะคะ มันจะมีกึ่งเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะคะ มันมี item ชิ้นหนึ่งที่เราก็ยังงงอยู่ดีว่ามันทำอะไรได้อยู่นั่นเองนะ ซึ่ง item ชิ้นนี้เราก็ไม่รู้เลยนะคะว่ามันทำอะไรได้นะ แต่ถ้าใครรู้ว่าก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ เราพยายามหาวิธีใช้ของมันอยู่นั่นเองนะ item ตัวนี้นะคะ ความจริงถ้าเป็นของเวอร์ชันเก่า มันจะเป็นเหมือนตัวเตาเผาที่สามารถเผาทุกอย่างเป็น stack ได้ทีเดียวเลยนะ แค่กดทีเดียวก็เสร็จเลยนะคะ ในเวอร์ชันอัปเดตเราไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้นะ แต่เจ้าหุ่นยนต์เหล็กนี้ก็ยังมีข้อดีอีกอย่างนะคะนั่นก็คือมันสามารถทำชุดเกราะของมันได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าใครรู้ก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ เราไม่รู้จริง ๆ นะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนไปนะคะที่เราอยากจะโชว์นะไอตัวนี้มันคล้ายๆตัว Wither นะคะ แต่มันเป็นตัวหัวเดียวนะ ความสามารถพิเศษของมันคือการดึงเราเข้าไปที่สูงนะคะ มันจะทำ damage อะไรเรามากไม่ได้แต่มันสามารถดูดให้เราแล้วก็ปล่อยให้เราตกลงมานั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้นะคะตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงด้วยนะ มันจะเรืองแสงสีเขียวๆออกมาจากตัวนะคะ มองไปมองมาก็คล้ายๆกระสือเหมือนกันนะ ซึ่ง item ที่มันจะ drop นะคะ ก็เป็น item ที่เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เหมือนกันนะคะ ตัวถัดมานะคะคล้ายเหมือนซอมบี้ที่ขาดเหลือแค่ครึ่งท่อนนะ ซึ่งไอตัวนี้ก็ดูแหวะสำหรับเรามากเลยนะ ซึ่ง item ที่มัน drop นะคะ ซึ่งเป็น item ที่ดีที่สุดเกมนะคะ ถ้าลง mod ตัวนี้นะ item อันนี้จะเป็นการทำให้พวก monster จมลงไปในดินเลยนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้ item จากมันมานะ แต่มันเป็นการันตีการฆ่าเลยนะคะ ซึ่งเราว่ารู้สึกว่าเป็น item ที่โกงที่สุดละเพราะใช้ยังไงก็ไม่มีวันพังด้วยนะค่อนข้างเป็น item โกงอะนะคะ แต่การสู้กับพวก monster พวกนี้ก็อันตรายอยู่นะ เออเราลืมบอกอย่างนะคะไอ้เจ้าพวกผีพวกนี้บางตัวสามารถ one shot เราต่อให้เราใส่ชุด netherite ก็สามารถ one shot เราได้อยู่ดีนะคะ มาดูผีตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นผีถือฝานตัวนี้นั่นเองนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ item ที่ drop ก็เป็น item ที่มาออกมาจากตัวมันนั่นเองนะคะ ก็คือฝานนั่นเองนะ แต่ damage ตั้งสิบเลยนะ ค่อนข้างแรงระดับหนึ่งเลยนะ ตีพวก monster ปกติก็โดนตัวแล้ว ซึ่งตี monster ปกติก็จะตีสองทีตายเลยนะคะ ก็แรงเลยนะ แต่เราไม่ค่อยมั่นใจนะว่าอันนี้อาวุธอันนี้มันพังได้หรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน มาดู mod ถัดไปนะคะนั่นคือ Stalker Creeper mod ตัวนี้นะคะนั่นก็ตามชื่อเลยนะ ก็คือ Stalker Creeper เจ้า Creeper พวกนี้นะคะ จะคอยเดินตามเราแต่จะไม่ระเบิดเราทันทีนะคะ ต้องให้เราหันหน้าไปหามันก่อนนะถึงมันจะระเบิดใส่หน้าเราไอ้เจ้า Creeper พวกนี้จะเพิ่มความน่ากลัวให้กับเกมคุณได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ระหว่างคุณปกติเราไม่ค่อยได้กดพวก เอฟ ห้า อะไรอยู่แล้วนะ ถ้าเราต้องตัดไม้ทำอะไรพวกนี้ แล้วถ้ามันมี creeper เกิดมันก็จะเดินตามหลังเราแบบนี้เลยนะ ซึ่งพวกมันจะไม่ระเบิดทันทีนะคะสำหรับเราตอนเราลองเล่นดูก็สะดุ้งไปหลายรอบอยู่นะคะ ตอนที่แบบมีพวก creeper เดินเกาะหลังแบบนี้น่ะน่ากลัวอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าใครชอบ mod ตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมโหลดกันไว้ด้วยนะ มันทำให้ตัวเกมนะคะของคุณน่ากลัวยิ่งขึ้นเลยนะคะ ถ้ามี creeper เดินตามตูดเนี่ย อยู่ mod ถัดไปนะคะนั่นก็คือ The Box of Horror mod ตัวนี้นะคะจะเพิ่มเหล่าพวกผีหรือปีศาจที่มาจากหนังหรือว่าเกม Horror นั่นเองนะ ก็จะมี item หลายอย่างที่มาจากเกมแล้วก็มาจากหนังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาวุธจาก Pyramid Head นะคะ หรือว่าจะเป็นปืนพวกนี้นะ แล้วปืนพวกนี้ยิงได้ไม่มีวันหมดด้วยนะคะ เราสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยนะ ซึ่งมันดีมากเลย แต่เรายังไม่รู้ว่ามัน drop จากตัวอะไรนั่นเองนะ ส่วนใหญ่ผีมันจะมาจากพวก creepypasta อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าพวกตำนานผีโบราณอะไรพวกนี้นะ หรือว่ามาจากหนังก็มีนะคะ หรือว่าเกมอย่าง Siren Head แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูพวก monster ในเกมนี้นะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก็มีเยอะในระดับหนึ่งเลยนะ
We interrupt this program. This is a national emergency.
ใครชอบ mod ผีเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมโหลดกันด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน อยู่กับ mod ถัดไปนะคะนั่นก็คือ Horror Creepy Safari Bigfoot mod นี้นะคะจะเป็น mod ที่เพิ่มเหล่าพวก Bigfoot แล้วก็ไอเทมของตาม map เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะ หรือว่าจะเป็นพวกซากศพแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรอยเท้า Bigfoot นั่นเองนะ และเพิ่มเหล่าพวกสถานที่ใน map เข้ามาด้วยนะคะ นั่นก็คือจะเพิ่มเหล่าเป็นเหมือนแบบแคมป์ร้างอะไรพวกนั้นนั่นเองนะ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีตัวบิ๊กฟุตเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งเราลองเดินหาดูมันก็ยังไม่เกิดขึ้นมานะ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ อาจจะต้องลง mod ตัวนี้เดี่ยวก็ได้นะ ใครชอบ mod แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมโหลดกันไว้ด้วยนะ จะทำให้ตัวเกมของคุณสนุกยิ่งขึ้นนะ อยู่กับ mod ถัดไปนะคะนั่นก็คือ Horror Anime Mod ไอ้เจ้า mod ตัวนี้นะคะมันจะเพิ่มเหล่าพวกสิ่งก่อสร้างที่สุดแสนน่ากลัวเข้ามาในโลก Minecraft ของคุณนะ ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่แลบวิทยาศาสตร์นะไอ้เจ้าแลบพวกนี้นะคะ มันจะมีพวกสิ่งของที่เราสามารถเข้ามาหาในนี้ได้โดยเฉพาะเลยนะ แต่มันจะมีพวกซากศพเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากในโลกปกติที่มันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะใครชอบบรรยากาศแนวสยองขวัญและหลอนแบบนี้นะคะ สามารถโหลด mod ตัวนี้เพื่อไปเล่นกันได้เลยนะ ซึ่งมันสำหรับเราเราคิดว่ามันก็หลอนในระดับหนึ่งเลยนะที่จะมีพวกโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ออกมา แต่มันก็เสี่ยงที่จะเข้าไปนะคะ เพราะมันมีของให้เราเก็บนั่นเองนะสู่มาสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ Doctor Who Little Angel ตัวนี้นะคะจะเพิ่มเหล่าพวกผีที่เป็นรูปปั้นแบบนี้เข้ามานะ ถ้ามันจับเราได้มันจะไม่ได้ฆ่าเราทันทีนะคะ ในบางตัว แต่ในบางตัวก็จะส่งเราไปอีกมิติหนึ่งแทนนะถ้าเราเอาพวกนางฟ้าพวกนี้มานะคะ ถ้าเราหันหลังมันจะพุ่งเข้ามาหาเราในทันทีนะ ถ้าเราเจอมันให้แนะนำให้จ้องมันไว้นะคะ แต่ถ้าเราอยากทำลายมันให้ใช้พวกเป็นที่ขุดนะ ไม่สามารถใช้อาวุธกับมันได้นะ ต้องเป็นที่ขุดเท่านั้นนะคะ ถึงเราจะสามารถทำลายมันได้นะปันนี้นะคะสามารถพาเราเข้าไปสู่ Backroom ได้ด้วยนะ มันก็จะมีเจ้าพวกปีศาจ Backroom ด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่รู้วิธีรอดออกจาก Backroom เลยนะคะ เราต้องตายอย่างเดียวนั้นถึงจะกลับโลกปกติได้ หรือต้องหาประตูให้เจอนั่นเองนะส่วนอีกที่หนึ่งนะคะที่มันจะพาวาไปนะ มันจะเป็นเหมือนพ่อของแซนนะคะ ตัวใน Undertale แน่ๆแต่เราจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ ซึ่งมันเป็นตัว Easter egg ใน Undertale ด้วยนะ เราสามารถกดคลิกขวาได้เลยนะคะ ถ้าคลิกขวาเราก็จะได้ไข่มานะ ซึ่งมันก็เป็นแค่ไข่ปกตินั่นแหละ แต่เจ้าพวกนี้มันดีหน่อย เราสามารถออกมาได้เลยนะคะ โดยการกดเปิดประตูนั่นเองนะ ชอบทั้งหก mod นี้ก็อย่าลืมโหลดกันไปให้หมดเลยนะคะ แล้วใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กันหน่อยนะ ช่วยกันกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า